ใบกระวาน เก็กฮวย ใบเตย นี้เรามีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพเลยนะคะ ช่วยลดไข้ดับพิษ บำรุงตับ ใบกระวานเนี่ยเขาจะเรียกว่าเบย์ลีฟ มีกลิ่นหอม เราใส่ใบเตยไปก่อนเลยนะคะ ต้มให้มันหอมๆก่อนเลย ใส่ใบกระวานตามลงไป เก็กฮวย เราจะใส่ลูกเก็กฮวย หรือว่าลูกพุดจีนไปสองเม็ดนะคะ สามอย่างนี้จะมีฤทธิ์เหมือนกันเลย คือต้านจุลินทรีย์ แก้ท้องอืด จุดเสียดแน่นท้อง ลดการจัดอักเสบ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ควบคุมการทำงานของหัวใจ ลดไข้ แก้ร้อนใน สดชื่น พอเราเดือด เดือดแล้วพอมันสลด เราก็ต้มเดือดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ หรือเราจะไปเติมทีหลังกับน้ำผึ้งก็ได้ พอเดือดเสร็จเราก็เอามากรองนะคะ นี้จะแก้ แก้ร้อนในดีมากเลยค่ะ เป็นยาเย็น ย่อยอาหาร บำรุงหัวใจ ลดน้ำตาลในเลือด เก็กฮวยก็เหมือนกันนะคะ สามอย่างนี้จะมีคล้ายๆกันเลย ดับพิษไข้เหมือนกัน เนี่ยเราก็ไป เอ่อ กรองเสร็จแล้วก็มาตักให้มันเกลี้ยงๆเลยอะค่ะ แบบกรองอีกทีนึงเอามาตักอีกทีนึง คือถามว่ากินแล้วมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ต่อหัวใจ แล้วก็เป็น เอ่อ น้ำที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ กินแล้วจะสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ดีมากเลยค่ะ ทั้งใบกระวาน ใบเก็กฮวย แล้วก็ใบเตย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต้มง่ายมากเลย น้ำเดือดๆใส่ลงไป แล้วพอเดือดอีกรอบนึงเราก็ปิด เพราะว่าต้มนานมันจะขมนะคะ เก็กฮวย เนี่ยดีมากเลยค่ะ ลองไปต้มดูนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับประทานนะคะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ